ไม่ให้กอดเพชรรุ่งโรจน์ เพชรรุ่งโรจน์ต่อยซ้ายสิงห์ดำจะเตะขวาเพชรรุ่งโรจน์ล้มลงไป เพชรรุ่งโรจน์เป็นฝ่ายเดินเข้าหา สิงห์ดำ เพชรรุ่งโรจน์ขยับมาประคู่ลงจังหวะไม่ให้ครับพยายามสิงห์ดำเตะขวาเมืองเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาสิงห์ดำเตะขวาคนละที ต่างฝ่ายต่างเตะเหมือนกันครับ ใช้อาวุธยาวทั้งคู่ ดูแล้วเนียนตา ทางสิงห์ดำเตะซ้ายข้อเท้าเพชรรุ่งโรจน์เตะสิงห์ดำเตะขวา เสียงดังโป้งป้าโป้งป้านะพี่น้องนะ เล่นเจ็บเหมือนกันทั้งสิงห์ดำทั้งเพชรรุ่งโรจน์เพชรรุ่งโรจน์ขยับเข้าไปเพชรรุ่งโรจน์ทีขวา โอ้โหลูกนี้สวยครับถ้าไม่มีเชือกก็ด้วยเลยครับป่าลำไยนู่นแหละครับ อ้าวว่าสวนลำไยครับ <laughs> สิงห์ดำเข้าไปเพชรรุ่งโรจน์ อ่าติดใจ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 เขาถีบเมื่อกี้ เพชรรุ่งโรจน์เป็นฝ่ายเดินเข้าไป ไอ้มาต่อยขวาโอ้โหพี่น้องครับ วืดไปเฉยๆอ่ะ ถีบซ้ายสิงห์ดำเตะขวาเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาเลยสิงห์ดำถีบยันไว้ก่อนแล้วก็หมดยกครับ โอ้โหมาตุลงเป็นหัวหน้าค่ายมวยพี่น้อง ก็ที่เวียงป่าเป้าก็เหมือนกันครับที่วัดทุ่งห้า พระอาจารย์ประดิษฐ์ มีนักมวยในเครือข่ายเยอะแยะเลยครับ ยกสองนะครับเพชรดำ เพชรรุ่งโรจน์ เพชรรุ่งโรจน์เพชรดำเพชรรุ่งโรจน์ต่อยขวาครับ โอ้เพชรดำ เพชรรุ่งโรจน์ เออเตะขวาอีกที มาแล้ว ลูกหนักลูกเยี่ยมลูกเยือน เพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าไปเพชรรุ่งโรจน์ไม่กลัวไม่เกรงใจ มันถีบซ้ายเพชรรุ่งโรจน์ เพชรดำเพชรดำเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาเลยเพชรดำถีบยัน ถีบสกัดไว้ก่อน เดี๋ยวเราถีบซ้ายเพื่อเราต่อยขวา ปีกองเข้าไปเพชรดำถีบขวาเพชรรุ่งโรจน์ต่อยขวาเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาเพชรดำถีบซ้าย เพชรดำตีขวาเพชรดำตีขวาอีกเพชรดำดันหน้าแยกครับกรรมการสรายุทธสั่งให้แยกออกมา ดูคู่นี้ต่อยแล้วถ้าใครเผลอใครพลาดแล้ว มีสิทธิ์ร่วงทั้งคู่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรดำหรือเพชรรุ่งโรจน์ เพชรรุ่งโรจน์ เข้าเพชรดำไปรุ่งโรจน์เดินเพชรรุ่งโรจน์ง้างมาต่อยขวาเตะขวาเพชรรุ่งโรจน์ แม่โดนในหมัดแต่แข้งไม่โดน ง้างหมัดขวามาจากลำปางเลยเมื่อกี้ เดินเข้าไปหาที่ซ้ายครับทางด้านเพชรรุ่งโรจน์ เพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าไป เพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าไปหาครับ เอ้าทำท่าเป็นขยับ เอาดูตัวเอาไงนี่ เพชรรุ่งโรจน์เพชรดำเพชรรุ่งโรจน์เพชรดำเพชรดำเพชรรุ่งโรจน์เพชรรุ่งโรจน์เตะซ้ายครับ ทำท่าเหมือนจะเอาหมัดนะครับแต่แข้งขึ้นมากับเพชรรุ่งโรจน์ ลูกล่อลูกชน เพชรดำทีขวาเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาอีก เพชรดำ เพชรดำยังซ้ายเตะขวาไม่รู้เตะขวาเพชรดำเตะขวาไม่รู้เตะซ้ายเพชรรุ่งโรจน์ดันเพชรดำเตะซ้ายไม่รู้เตะซ้าย แข้งทางนั้น แข้งทางนั้น นี่คือยกสองของทั้งคู่ครับ เพชรดำเพชรรุ่งโรจน์ที่ขวา เพชรดำเป็นฝ่ายตั้งรับ เพชรรุ่งโรจน์เพชรรุ่งโรจน์ขยับเพชรดำไปถึงรถต่อยขวาเพชรรถต่อยขวาอีกหมดยกครับหมดยก ให้ฟรีอ่าใครอยากจะได้รีโวก็จองได้เลยครับตอนนี้นะครับนะอ่า <laughs> เดี๋ยวงานหน้าได้ของใหม่แล้วครับ ยกที่สาม เพชรรุ่งโรจน์เพชรดำเพชรดำยกขาซ้ายเพชรไต่ขวา เพชรว่าเข้าเพชรดำตีศอกขวาตีศอกขวาเดียวเพชรไต่ซ้าย เพชรรุ่งโรจน์เดินลุยครับไปไหน อย่าไปไหนครับเพชรดำเพชรดำขยับรุ่งโรจน์เพชรรุ่งโรจน์ขยับเข้าไปเพชรดำที่ขวาเพชรต่อยขวาเพชรเตะขวาเพชรเตะเพชรดำเตะขวาเพชรเตะขวาต่อยขวาอีก เพชรรุ่งโรจน์ปั้นมาขวาเดินเพชรรุ่งโรจน์เข้าไปเพชรรุ่งโรจน์เจ็บซ้ายเพชรดำโยกเข้าซ้ายเพชรต่อยขวาต่อยขวาไม่ถูกมันไม่ถูกอะเอาว่าหาได้เพชรรุ่งโรจน์จะเป็นฝ่ายเดินเดินเข้าไปเพชรรุ่งโรจน์เป็นฝ่ายบุกเข้าไปเดินเข้าหาสิงห์ดำสิงห์ดำสิงห์ดำตั้งแล้วเพชรรุ่งเพชรรุ่งขยับเพชรรุ่งเพชรรุ่งขยับไปเพชรรุ่งขยับไปเดินเข้าเป็นสิงห์ดำสิงห์ดำไปสิงห์ดำสิงห์ดำเพชรรุ่งต่อยเลยเพชรรุ่งสิงห์ดำที่ขวาเพชรรุ่งเตะขวาสิงห์ดำเข้าไปก่อนเพชรรุ่งต่อยเพชรรุ่งต่อยขวาดิเพชรรุ่ง โอ้โหมันไม่ถูก มันไม่ถูกถ้าถูกนี่คงจะเป็นเรื่องแน่นอนแล้วครับ เดินเข้าไปแล้วครับเพชรรุ่งเดินเข้าหาเพชรรุ่งเป็นฝ่ายบุกเข้าไปเพชรรุ่งที่ขวาอีกเพชรรุ่งสิงห์ดำถอยไปตั้งหลักเข้าไปใหม่ อาดาเพชรรุ่งโรจน์มีความตั้งใจมากพี่น้องครับเดินเข้าหาสิงห์ดำสิงห์ดำยัดซ้ายเดินปลายนวมเวลาสิงห์ดำสิงห์ดำทีเพชรรุ่งต่อยขวา สิงห์ดำยังคว้าไม่ได้ครับคว้าไม่ได้สิงห์ดำเตะซ้ายเพชรรุ่งเตะขวาเพชรรุ่งต่อยขวาอีกเพชรรุ่งสิงห์ดำที่ขวาเพชรรุ่งเตะเพชรรุ่งเตะขวา เล่นการเก็บนะครับคู่ที่ไม่ว่าจะเป็นเพชรรุ่งโรจน์หรือจะเป็นสิงห์ดำเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าไป เพชรรุ่งเดินเข้าหาสิงห์ดำยังเป็นฝ่ายตั้งรับสิงห์ดำที่ขวาเข้าไปเพชรรุ่งโรจน์กับเพชรรุ่งโรจน์ขยับไปเพชรรุ่งโรจน์หลอกเพชรรุ่งเตะขวาครับ สิงห์ดำเตะแล้วเตะซ้ายเลยเพชรรุ่งต่อยขวาเพชรรุ่งต่อยขวาอีกสิงห์ดำที่ขวาอย่างไร โอ้โหปีกองครับอ่อนเหลือเกินครับ แผ่นลงรอดเดินเข้าหาครับสิงห์ดำเตะซ้ายแล้วเตะขวาเตะขวาข้างนอก ครับทางด้านเพชรรุ่งโรจน์ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับยกสามครับสิงห์ดำโยนเข้าซ้าย เพชรรุ่งโรจน์ ตีตีเข่าสิงห์ดำเพชรรุ่งโรจน์ตีศอกขวา นี่สนุกเลยคู่นี้สูสีคู่ขี้เลย ต้องพี่บวชเชนเดชครับ ปรากฏคู่มวย ดูนี่จะพอใจมากเลยแฟนมวยสนุกตื่นเต้นสิงห์ดำเตะขวาไม่ถูกเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าไปเพชรรุ่งโรจน์เป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วสิงห์ดำสิงห์ดำยอมรับตั้งรับอยู่นะครับสิงห์ดำเพชรรุ่งโรจน์เพชรรุ่งโรจน์เตะซ้าย ดูสีท่าสิ ด้านเพชรเพชรดำรุ่งโรจน์เดินเข้าไปครับเพชรดำตั้งรับ เดี๋ยวนั้นสามเหลี่ยมเพชรดำรุ่งโรจน์เพชรรุ่งโรจน์สิงห์ดำเพชรดำเพชรดำเตะซ้ายเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาเพชรดำเตะขวาด้วยเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาสิงห์ดำเตะขวาเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาครับ เอาหมดยกครับหมดยกหมดยกหมดยก โอ้โห อ่าเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าหาเลยครับเพชรดำว่าเพชรดำโยนเตะซ้ายเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาครับ ยกนี้ ยังเดินเพชรดำยังเตะขวาเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาเพชรรุ่งโรจน์เตะเพชรดำเตะขวา เพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าหาครับ ลำปังเตะซ้ายแล้วเตะขวาเดี๋ยวเพชรรุ่งโรจน์ เพชรรุ่งโรจน์เป็นฝ่ายบุกกับเพชรดำทีซ้าย เพชรรุ่งโรจน์ทีซ้ายที่หน้าท้อง อาดาเพชรดำถอยออกไปเพชรรุ่งโรจน์เป็นฝ่ายเดินดูเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าไปเพชรดำเป็นฝ่ายตั้งรับเพชรรุ่งโรจน์ขยับเพชรดำทีซ้ายไม่ถูกเพชรรุ่งโรจน์เพชรดำเตะขวาด้วยเพชรรุ่งโรจน์เพชรรุ่งโรจน์ทำไมเพชรไงทำไมอ้าวต่อยขวาต่อยขวามันไม่ถูกไม่ถูก เพชรดำบอกแม่เมินเสถอะเลยเพชรดำท้าเลยเพชรดำท้าอ้าวเพชรรุ่งโรจน์เพชรเตะขวาครับตอนนี้ไม่ใช้หมัดตีเข้าขวาเพชรดำเอาซับศอกเฉียดหน้ากรรมการไปนิดเดียว เอากรรมการสลาย เสียวลมเลยครับ ลมศอกของนักมวยเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าไปเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าหาของเราเพชรรุ่งโรจน์เพชรทีมเพชรดำเพชรดำตั้งรับเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าไปเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าหาอีกเพชรดำเพชรดำเตะขวาเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาดำที่ขวาเพชรดำเตะขวารถเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาครับ โอ้คู่นี้ มันพันกันดีเหลือเกินนะครับเล่นนั้นเอากรรมการผู้ตัดสินหนักใจแล้วเดินเข้าหาเพชรรุ่งโรจน์เพชรขยับเพชรดำมาใหม่เพชรรุ่งโรจน์ขยับเพชรรุ่งโรจน์เพชรดำเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าไปเพชรรุ่งโรจน์ตึกใครจะออกก่อนดูเพชรดำเพช ชรรุ่งโรจน์ใครจะออกก่อนเพชรรุ่งโรจน์ ขยับเฉยๆไม่ได้ทำ เพชรรุ่งโรจน์ที่ไม่ถนัดครับเพชรรุ่งโรจน์เพชรโรจน์โยกโยกหลอกทางด้านเพชรดำเพชรดำตั้งหลังเพชรรุ่งโรจน์เดินเพชรดำแยบซ้ายที่เพชรดำโดนไปปลายนวมเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าไปเพชรรุ่งโรจน์แยบซ้ายเพชรดำเตะขวาไม่ลงแต่เสียจังหวะครับเพชรรุ่งโรจน์ เพชรรุ่งโรจน์เพชรดำทีบยันด้วยแข้งขวาเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าไปเพชรรุ่งโรจน์ มันทีบขวาเพชรรุ่งโรจน์แต่โดนไปปลายเท้าเพชรรุ่งโรจน์ขยับเข้าไปเพชรรุ่งโรจน์ทีบขวาเพชรดำเตะขวาเพชรรุ่งโรจน์เพชรดำทีบขวาทีบขวาเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาเพชรดำทีบเอา เอาแล้วเอาแล้วเพชรรุ่งโรจน์เพชรรุ่งโรจน์ต่อยขวาเตะขวาเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาเพชรดำจับขาเตะขวาขึ้นไป เอาแล้วเอาแล้วปั่นป่วนแล้วเริ่มปั่นป่วนแล้วสนามมวยเริ่มปั่นป่วนแล้วมือใครเป็นมือใครไม่รู้ตอนนี้วุ่นไปหมดเพชรรุ่งโรจน์เพชรดำเตะขวาเพชรดำเตะขวาเพชรดำเตะขวา เล่นจังหวะฝีมือครับเพชรดำ แต่เพชรรุ่งโรจน์จะได้เพชรรุ่งโรจน์เข้าไปเพชรดำทีซ้ายเพชรรุ่งโรจน์ทีขวามือเพชรดำ มัน มันชิงจังหวะนี้นะครับเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าไปเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าหาแล้วเพชรดำเพชรดำเป็นมือเพชรดำยืนมือไปตั้งรับสามเพชรดำขยับหลอกที่ใช้เพชรรุ่งโรจน์ที่ขวา ที เดินเข้าไปเพชรรุ่งโรจน์ทีแล้วทีแข้งขวาแล้วก็หมดยกครับหมดยกหมดยก ยกสุดท้าย เพชรดำ ฝ่ายแดง เพชรรุ่งโรจน์ฝ่ายน้ำเงิน เพชรตัดเพชร เริ่มหน้าที่แรกเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าหาเลยครับ เตะซ้ายเพชรรุ่งโรจน์เพชรดำเตะขวาเพชรดำเตะขวาเพชรดำจับขาได้เตะขวาเพชรดำเตะขวาเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาเอาเพชรดำขานอกเชือกไป เอาแล้ว เพชรรุ่งโรจน์ขึ้นไปเตะขาเพชรรุ่งโรจน์เพชรรุ่งโรจน์ขยับขยับหลอกเฉยๆเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าไปเพชรรุ่งโรจน์เพชรรุ่งโรจน์เดินเพชรดำเพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าหาดูโยกซ้ายเพชรดำเตะขวาเพชรรุ่งโรจน์เตะขวาเพชรดำเพชรดำเสียหลักไปหน่อย บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร นักมวยก็เพชรรุ่งโรจน์ทีเพชรดำเตะขวา มั่นใจครับทั้งคู่มั่นใจ เพชรรุ่งโรจน์ขยับเข้าไป เพชรรุ่งโรจน์เดินเข้าเตะซ้าย โดนไปปลาย เสียงเชียร์ไม่ขาดเพชรดำเตะขวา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  มือพี่เลี้ยงหรือว่าแข้งนักมวยมองไม่ออก นี่คือ ยกสุดท้ายของทั้งคู่นะครับ เอาแล้วปีกองเริ่มแล้ว เริ่มเร่งเริ่มเล้าแล้ว อ่าเพชรดำเข้าไปถึงว่าทีขวาเพชรเตะขวา ว่าทีขวาเตะขวาเพชรดำเพชรดำเพชรดำลงไป เอาแล้วเอาแล้ว นี่คือ นี่คือความสุขของแฟนมวย หมดยกสุดท้าย โอ้โหครับ หายนักมวยไปอยู่บ้านใครบ้านมันก่อนเดี๋ยวจะจับมือผิด เออกรรมการดูคะแนน เออ ลุมลุมน้ำเงิน เพชรรุ่งโรจน์เป็นฝ่ายชนะไป